กลับมาพบกับครัวตาดวงกับยายแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำปลาตะเพียนทอดน้ำปลาค่ะ
เราได้ปลาตะเพียนมาสองตัว เราก็จะมาทำปลา วันนี้ทำเมนูปลาตะเพียนทอดน้ำปลา ขั้นตอนนะ เดี๋ยวเราก็จะล้างปลาด้วยเกลือ ให้สะอาด ให้สะอาด ล้างเหงือกให้สะอาด เพราะว่ามันจะมีกลิ่นคาว ถ้าไม่ ถ้าเหงือกมันไม่สะอาดอะ เสร็จแล้วเราก็มาดับกลิ่นคาวอีกครั้งด้วยการล้างด้วยน้ำส้ม ปิดปาก
ได้ น้ำส้มสายชูนะมา
ใช่ น้ำส้มสายชู
ปลาตะเพียนก้างเยอะไหมมา
เยอะสิ ปลาตะเพียนเป็นปลาที่มีก้าง ถ้าใครทำไม่เป็นน่ะ จะทานไม่ได้เลย มีก้างเยอะ แต่เป็นธรรมชาติ เห็นไหม
เห็น
โอเค นี่เราล้างด้วยน้ำส้มนะ อ่า เท ล้างด้วยน้ำส้มอะไรเสร็จแล้วก็จะมาทำการบั้ง บั้ง เพื่อจะให้มันละเอียดไม่มีก้าง ทานแล้วไม่มีก้าง
ดูวิธีการบ้างนะคะ
จ้ะ อันนี้ดูวิธีการบั้ง เราต้องบั้งแบบอย่างนี้ แล้วเราจะทานแล้วจะไม่มีก้าง ถ้าเราไม่บั้งเนี่ยทานไม่ได้เลย ปลาตะเพียนก้างมันเยอะ ต้องบั้งละเอียดละเอียดด้วยนะ อย่าบั้งหาง ถ้าบั้งหางก้างมันจะมี การบั้งของมันก็หมายความว่าที่มันไม่มีก้าง เพราะว่าก้างฝอยอะเรามาบั้งมันจะได้เป็นตัดขาดจากก้างออกไป
อ๋อก็คือทอไปทอดแล้วมันก็จะกรอบแล้วก็จะกินได้หมด
อ่า ใช่ทอดแล้วมันใช่ ทอดแล้วมันก็จะกรอบกรอบ อ่ะ ตอนนี้เราเอาน้ำมันใส่กระทะ เราก็เตรียมน้ำมันที่เพื่อจะทอดปลา ปลาตะเพียนทอดน้ำปลากรอบนอกนุ่มใน ตอนนี้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลา โอเค อ่ะ โอเค นี่ขั้นตอนการทอด เราใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะ เพราะว่า
ใช้ไฟแรงค่ะ
เออใช้ไฟไม่แรง ใช้ไฟกลาง
ใช้ไฟกลางๆแต่ว่าร้อนหน่อยนะแล้วก็ลงไปทอดเลย
ๆเออ ใช่ ให้น้ำมันร้อนแล้วค่อยลงไปทอดเลย ทีนี้ก็เดี๋ยวจะตักพอพอเหลือง เหลืองแล้วเราก็จะกลับไปอีกด้านหนึ่ง อืมจะได้ปลาที่สวยงาม นะปลาตะเพียนที่สวยงามโดยไม่ใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าปลาตะเพียนมันมีความมันในตัวอยู่แล้ว เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
มันจะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ
ใช่กรอบนอกนุ่มในแล้วจะสีสันสวยถ้าทอดให้ไฟปานกลางพอดีนะ
ต้องใจเย็นๆนะคะเวลาทอดทอดไปเรื่อย
ใช่ อ่ะ อ่ะเราทอดปลาเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันออกน้ำมันออกเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาพอเราใส่พอเราเสร็จแล้วใส่น้ำปลาพอน้ำปลามันโดนกับกระทะเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของน้ำปลาขึ้นมา เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะเนี่ยมันจะกลิ่นดังแล้วมันก็จะหอมของน้ำปลาขึ้นมา หอมไหม
ๆโห
อืม แล้วกลิ่นก็จะหอมของน้ำปลาแล้วจะทำให้ปลาทอดน้ำปลาเรามีรสชาติดีเพราะมันโดนจากกระทะ
อืม กลืนน้ำลายเลย
เออเนี่ยได้กลิ่นแล้วก็กลืนน้ำลายเลยใช่ไหมล่ะอืม หมดไฟเลยนะ
ไฟอย่าแรงนะคะ
แต่ตอนใส่น้ำปลาอย่าไฟแรงเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ เราก็จะได้เนื้อปลาที่สวย
นี่ค่ะวันนี้เราทำสองตัว
ใช่
โอ้สีสวยงาม
สวยงามแล้วก็หอมน้ำปลามากเลยกลิ่นห่อมน้ำปลาโดนกับกระทะก็จะทำให้เกิดความหอม
ใช
แต่ถ้าน้ำปลาไม่โดนกระทะก็จะไม่หอม หอมไหมล่ะพี่จาง
หอมมากค่ะ
อืม อย่าใส่มากเดี๋ยวจะเค็ม
น้ำปลาต้องเลือกด้วยนะคะว่าเค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่เรา
ใช่
ชอบ
หอมมากเลยนะ อันนี้คือเคล็ดลับของการทำปลาตะเพียนทอดน้ำปลา อ่ะปลาทอดน้ำปลา อร่อยมากกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ไปกินกับข้าวสวยร้อนๆถ่ายมาแล้วนะ
เดี๋ยวนะ กินข้าวสวยร้อนๆอ๋อ
อืม
อืม
ไปเลย
อืม
เป็นไงมะ
อร่อย อร่อย